สวัสดีค่ะทุกคน เปมจากช่อง SudJeng ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดู Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยน ผีชวนฮากันค่ะ
I should warn you before you step inside the house, this could change the course of your entire life.
ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือยังนะคะ แต่ว่าหนังเรื่อง Haunted Mansion เนี่ยเขามีไอเดียแล้วก็คอนเซปต์ที่เจ๋งมากๆเลย เนื่องจากว่าหนังเรื่องนี้นะคะเขามี inspiration มาจากเครื่องเล่นเครื่องหนึ่งในดิสนีย์แลนด์ค่ะทุกคน ซึ่ง Haunted Mansion เนี่ยเป็นเครื่องเล่นรถไฟท่องคฤหาสน์ผีสิงนั่นเองค่ะ เวลาเล่นเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเห็นเป็นผีๆแบบในหนังเลย แล้วนี่ก็ไม่ใช่หนังเรื่องแรกที่ดิสนีย์เขาเอาเครื่องเล่นมาเป็นไอเดียนะคะ ยังมี Pirates of the Caribbean Tomorrowland แล้วก็ Jungle Cruise ค่ะ โดย Haunted Mansion นะคะ จะเป็นหนังเกี่ยวกับคุณหมอแกบบี้นะคะ แล้วก็ลูกชายของเธอ ทราวิส เนี่ย ได้ย้ายมาอยู่ในเมืองนิวออร์ลีนนะคะ ก็เลยมาซื้อคฤหาสน์หลังหนึ่ง ซึ่งก็คือคฤหาสน์ผีสิงหลังนี้นั่นแหละค่ะ ซึ่งแกบบี้แล้วก็ลูกชายเนี่ยโดนผีหลอกตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยนะคะ จะหนีไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ได้อีก เพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะถูกผีตามไปหลอก แล้วก็บังคับให้กลับมาที่คฤหาสน์ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการจ้างเหล่าผู้เชี่ยวชาญมาช่วยกำจัดผีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตนักฟิสิกส์ผู้คิดค้นกล้องถ่ายวิญญาณ บาทหลวง ร่างทรง และศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องในประวัติศาสตร์ค่ะ ก่อนจะไปฟังรีวิว ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Haunted Mansion จะเฮี้ยนหรือจะฮาจริงไหม ไปฟังกันเลย Haunted Mansion นะคะ เป็นหนังผีแนวผสมผสานกับความตลกแล้วก็ดราม่านะคะ ซึ่ง Haunted Mansion เนี่ยเคยสร้างมาแล้วในปี 2003 แต่เหมือนว่ากระแสตอบรับเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยมีการรีเมคกันเกิดขึ้น แต่เราเองเนี่ยก็ยอมรับตรงๆนะคะว่าเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเก่ามากเลยอะทุกคน ดังนั้นนะคะเวอร์ชั่นเก่าเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แต่เวอร์ชันนี้เราบอกเลยว่าเป็นหนังผีที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องของหนังเนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อน ก็คือสามารถดูแล้วแบบเข้าใจได้ง่ายๆ เพลินๆได้เลยนะคะ เราว่าดูแล้วมันไม่น่าเบื่อ ด้วยความที่มันมีใส่มุกตลกมาเป็นพักๆนะทุกคนมาแล้วมุกอ่ะมันไม่ฝืดอ่ะ มีการเล่าเรื่องราวสลับกับเรื่องในอดีตนะคะ มีการบอกถึงความเป็นมาของตัวละครบางตัวละครบ้างเล็กน้อยนะคะ ทำให้เราเนี่ยพอที่จะเข้าใจมิติของตัวละครมากยิ่งขึ้น แล้วหนังเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะแทรกผีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยนะ คือหนังอะทุกคนมันไม่ได้มีความน่ากลัวสยดสยองอะไรขนาดนั้นนะคะ คือมันมีความจัมป์สแกร์อยู่บ้างแบบ 2-3 ฉากอะไรเงี้ย ให้มันมีลุ้นๆอยู่เล็กน้อยอะทุกคน แต่ว่าคือมันไม่ได้มีความน่ากลัวที่จะแบบเราจะต้องแบบปิดตาดูหรือแบบ อย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะคือเราสามารถมองดูมันได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ คือไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนาะ ในส่วนของผีนะคะ เขาก็ดูมีความใส่ใจนะ มีความเล่าว่าคนนี้ตายยังไงอยู่บ้าง ตายเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของ costume ของผีเนี่ยคือจัดเต็มเลยนะคะ แล้วมุกตลกเนี่ย เรารู้สึกว่าจังหวะมันได้อะทุกคน คือตอนดูไม่รู้สึกถึงการยัดเยียดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความปล่อยมุกให้เราหัวเราะอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะทุกคน
Like, yeah, like that.
This kind of thing.
Exactly.
แล้วเอาจริงป่ะทุกคน คือมันมีแบบ 2-3 ฉากเลยนะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แค่ขำคิกๆคักๆอะทุกคน แต่แบบเราขำไปสักพักนึงเลยอะ เก็ตไหม คือแบบเรารู้สึกว่าเราประทับใจในความตลกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของนักแสดงนะคะ ภาพรวมเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าชอบเบนแมทเทียสที่นำแสดงโดยคีธสแตนฟิลด์เป็นพิเศษนะคะ คือเราเนี่ยจะเคยเห็นหน้าเขาในหนังสยองขวัญเรื่อง Get Out เนาะ ซึ่งในหนัง Get Out เนี่ยเขาก็ได้รับบทแสดงที่มันค่อนข้างอึดอัดอึดอัดอะทุกคน แล้วเหมือนตัวเขาเองก็สื่อความอึดอัดนั้นออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เช่นกันนะคะ คือมันมีซีนที่เขาจะต้องรู้สึกกลัวหรือว่าทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราว่าเขาแสดงแบบสีหน้าออกมาได้เข้าใจความรู้สึกมากๆเลยอะทุกคน เลิศ ในส่วนของความดราม่ากันบ้างนะคะ คือไม่รู้จะพูดยังไงให้ไม่สปอยดี แต่คือมันจะมีตัวละครคนนึงที่มีความโศกเศร้ากับการสูญเสียคนรักอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วหนังอ่ะก็เหมือนเล่าความเศร้าของคนคนนี้ตัดกับฉากความรักในอดีตอะไรอย่างเงี้ยทุกคน และเรารู้สึกแบบ คือเขาทำได้ดีมากๆอ่ะ รู้สึกเข้าใจถึงความรักของสองคนเนี้ยว่าเขารักกันมากๆนะอะไรเงี้ย แล้วการสูญเสียของคนคนนี้มันเลยเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากๆอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเขาสื่อออกมาได้แบบดีมากๆเลยทุกคนแบบ มาในส่วนของการสรุปนะคะ ว่าเราชอบหรือว่าขัดใจกับตรงไหนบ้างนะคะ ส่วนที่เราชอบในหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คงจะเป็นในส่วนของความตลกแล้วก็ความดราม่านั่นแหละนะคะ ในส่วนของความตลกเนี่ยอย่างที่เราบอกไปเลยว่า คือมันทำให้เราหัวเราะคิกๆคักๆได้ทั้งเรื่องเลยอย่างเงี้ยทุกคน คือมันเบาสมองแล้วมันก็รีแลกซ์ดีนะคะ ในส่วนของความดราม่าก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ทุกคน คือเรารู้สึกว่าเขาสื่อออกมาได้อบอุ่นจริงๆ เหมือนเราอินไปกับความรักของสองคนนั้น แล้วก็เศร้าในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ดีค่ะ ในส่วนของความขัดใจกันบ้างนะทุกคน คือเราคิดว่า ด้วยความที่มันเป็นหนังดิสนีย์อะทุกคนดิสนีย์มันมาจะมาพร้อมกับความ happy ending อยู่แล้วอะทุกคนนึกออกปะแล้วมันเลยทำให้กลายเป็นเหมือนพล็อตตอนจบมันค่อนข้างจะเดิมๆไปนิดนึงอะทุกคนมันเลยทำให้เราเนี่ยเดาตอนจบได้อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็ไม่ได้ทำให้ตอนจบมันแย่นะคะแต่ว่าด้วยความที่รู้อยู่แล้วมันไม่ใช่หนัง dark อะทุกคนมันก็เลยไม่จำเป็นต้องลุ้นว่าเอ้ยมันจะจบยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงคนดีก็ต้องชนะคนชั่วอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นถ้าจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะคะเราจะขอให้อยู่ที่8เต็ม10ละกันนะคะคือถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะได้ คะแนนจาก Rotten Tomato ค่อนข้างน้อยนะคะทุกคนแต่ว่า เราเองเนี่ยเรามองว่ามันยังเป็นหนังที่ดีอยู่นะคือดูแล้วมันก็มีความสุขอะก็เลยเชียร์ให้ทุกคนไปดูนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ รีวิวความรู้สึกหลังดู Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยนผีชวนฮา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากช่องของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย